สวัสดีค่ะ Mitsubishi ป้ายแดงอ้อจัดเต็มนะคะ เช้านี้วันนี้นะคะ อ้ออยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศาลหลักเมืองนะคะของนครศรีธรรมราช ใช่ไหม ใช่ โอเค นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นศาลหลักเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่นะคะ วันนี้อ้อมากับรถคันนี้ค่ะ รถสวยๆเท่ๆคันนี้นะคะ ลูกชายของเจ้าของนะคะ เป็น Pajero Gt Plus ค่ะ สีขาวนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งอยู่ก็ลองมาสอบถามอ้อได้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เป็นเจ็ดที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ของแถมที่ลูกค้าเห็นกันทุกท่านนะคะ ที่ได้เห็นกันแบบนี้คือ แถมฟรีให้นะคะ ก็คือใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่เอ่อหนึ่งล้าน เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะคะ แปดร้อย บาท ก็จะได้ชุดของแถมแบบนี้ทั้งคันนะคะ ลองมาดูกันนะคะที่ข้างหน้านะคะ จะมีเป็นโลโก้ PajeroSport นะคะ อ้อใส่เป็นสีดำให้เพื่อตัดกันกับสีขาวนะคะ กระจังหน้านะคะ สีดำจากเขาเป็นสีเอ่อโครเมียมสีเงินเงินนะคะ อ้อก็ wrap ให้เป็นสีดำนะคะ เพื่อความดุดันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นหนวดตัว C นะคะ โค้งๆตรงนี้นะคะ ก็ไป wrap เพิ่มนะคะ เพื่อให้มันเข้าชุดกัน แล้วอย่างที่เห็นนะคะนี่เลยค่ะ ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตเนี่ยอ้อให้เป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ บางที่เนี่ยจะให้แค่หน้าหลังเนาะที่ลูกค้าบอกอ้อมานะคะ บอกว่าชอบใจถูกใจของของอ้อเลยก็คือเป็นชุดสเกิร์ตรอบคัน เดี๋ยวอ้อจะพามาดูด้านข้างนะคะ ก็จะมีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อสีดำนะคะ เดิมๆจากโรงงานเขาจะไม่มีมานะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นล้อ two-tone นะคะ แม็กขอบ สิบแปด ค่ะ จากโรงงานค่ะ รถอาจจะเขอะมานิดนึงนะคะ แล้วก็มาที่ตัวนี้ค่ะ ครอบไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นสีเอ่อโครเมียม แต่ว่าอ้อไป wrap ให้นะคะ เป็นสีดำนะคะ wrap สติกเกอร์ทั้งคันค่ะ มาที่หลังคานี่เลยค่ะ หลังคาราวหลังคานะคะ และก็เสากระโดงตัวนี้นะคะ ทั้งคันถึงสุดนู้นเลย ปกติแล้วเนี่ยในรุ่นท็อป Elite นะคะเขาจะแค่หลังคากับราวหลังคานะคะ ตัวนี้เขาก็จะไม่ได้ wrap ให้ แต่ว่าอันนี้อ้อก็ wrap ให้นะคะ ครึ่งคันเลยแบบนี้ค่ะ ฟิล์มที่ติดนี้นะคะ เป็นฟิล์มยี่ห้อ Ultimate ค่ะ รับประกันที่ สิบ ปีนะคะ คันนี้เขาติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันมานะคะ แล้วก็มาที่ด้านนี้นะคะ ครอบมือเปิดค่ะสีดำและเป็นเบ้ากันรอยนะคะ PajeroSport แบบนี้ค่ะ มาค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะนี่เลยอย่างที่อ้อบอกนะคะ มันต้องแต่งเต็มค่ะแต่งทั้งทีมันต้องจัดเต็มนะคะเป็นกาบข้างสี่ชิ้นนะคะเข้ากันทั้งชุดเพราะว่าถ้าเกิดจะใส่แต่หน้าหลังเฉยๆเนี่ยมันก็ดูล้นๆนะคะอ้อว่าใส่แบบนี้คือสวย สวยจัดเต็มแน่นอนค่ะแบบนี้นะคะ มาดูที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังอย่างที่บอกนะคะมองเห็นไหมคะจะเป็นครีบฉลามสปอยเลอร์นะคะนี่เลยอ้อก็ wrap ดำให้เป็นติดติดสติกเกอร์นะคะถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นโพสที่อ้อคลิปเอ้ย คลิปที่อ้อโพสอะค่ะ ก็จะมีที่ช่างทำงานเนี่ยเขาจะแกะชิ้นงานออกมาทีละชิ้นนะคะเขาทำงานค่อนข้างละเอียดเพราะฉะนั้นงานก็ค่อนข้างที่จะละเอียดเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะเป็นครอบคิ้วฝาท้ายนะคะสีดำมีโลโก้ PajeroSport แบบนี้ค่ะ แล้วก็ชุดกันชนท้ายนะคะชุดสเกิร์ตท้ายค่ะ เข้ากันกับข้างหน้านะคะ มาที่ด้านนี้บ้างค่ะ ฝั่งนี้ค่ะนี่เลยก็จะมีเป็นตัวนี้ครอบฝาถังน้ำมันนะคะมีโลโก้ PajeroSport แบบนี้ค่ะเข้ากันนะคะกับเบ้ากันรอยเห็นไหมคะเข้ากันทั้งชุดค่ะก็จะมีจุดเด่นเล็กๆน้อยๆนะคะเพิ่มความมีเสน่ห์ให้เขานะคะดำขาวตัดแดงนิดๆลงตัวค่ะ มาค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจ ก็ทักมาทางเพจอ้อนะคะเพจอ้อก็คือจะเป็น Facebook ชื่อ Mitsubishi ป้ายแดงอ้อจัดเต็มนะคะหรือ YouTube ก็ชื่อเดียวกันนะคะ Mitsubishi ป้ายแดงอ้อจัดเต็มนะคะ ก็ขอให้ลูกค้า รบกวนนะคะลองติดตามอ้อดูนะคะเผื่อว่าอ้อมีสาระมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะก็ติดตามจะได้ดูกันนะคะว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างคันไหนไปที่ไหนมีโปรโมชั่นแต่ละคันไม่เหมือนกันก็สอบถามอ้อเข้ามาได้นะคะอ้อฝากกด subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้อ้อขอตัวไปส่งรถลูกค้าก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ อ่าสวัสดีค่ะพี่ขุนสวัสดีค่ะนี่เลยค่ะเจ้าของรถลูกชายคันงามนะคะก็คือพี่ขุนนะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็วันนี้นะคะอ้อจะมาสัมภาษณ์พี่ขุนเล็กน้อยค่ะสั้นๆนะคะว่า
สวัสดีครับ ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้พี่ขุนใช้รถอะไรอยู่คะ
มาด้าสองครับ
มาสด้าสองแล้ว
ครับผม
แล้วก็เพราะอะไรถึงเปลี่ยนใจมาใช้รถมิตซูคะ
อ๋อเพราะมันอยากได้รถที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
อ๋ออยากได้รถที่ใหญ่ขึ้นเป็นรถครอบครัวขึ้นค่ะแล้วก่อนหน้านี้ค่ะพี่ขุนก่อนที่จะมาตัดสินใจเป็นมิตซูพี่ขุนดูไว้มีเปรียบเทียบไหมคะ
ครับผม ครับผม ดูดูหลายเพจครับ
หมายถึงว่าดูในในในเป็นรถที่เป็นเป็นแบบเดียวกันแบบนี้ค่ะ
ครับผมประเภทเดียวกัน
ดูหลายยี่ห้อไหมคะ
ได้ ก็ดูดู ย่อนี้เป็นเป็นคือชอบ ชอบรูปแบบมัน
ชอบรูปแบบ
ชอบรูปแบบมันก็สวยดีแล้วก็ดูหลายหลายหลายเพจครับ
ค่ะดูหลายเพจ
ครับผมแล้วมาถูกใจเอาเพจของคุณโอ้ครับ
ค่ะ
ว่าราคามันก็ อ่าแบบราคา มันก็ไม่ไม่เยอะราคา
ค่ะ
แล้วก็รูปแบบการตกแต่งมันสวย
ค่ะ
ก็เลย ชอบ
ก็เลยชอบ
อยากได้
ค่ะแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านยากไหมคะ
ไม่ยากครับไม่ยากไฟแนนซ์ผ่านไม่ยากครับ
ไม่ยาก โอเคการบริการเป็นยังไงบ้างคะพี่ขุน
บริการดีมากครับเยี่ยมเลย
<laughs> พี่ขุนอาอยากสุดท้ายขอให้พี่ขุนแบบว่าชวนคนจังหวัดภาคใต้ค่ะมาดูรถมิตซูหรือว่าดูรถกับอ้อหน่อยค่ะแหล่งใต้ให้อ้อฟังหน่อยค่ะ
ก็ อ๋อ อ๋อเชิญเชิญเชิญอ่าพี่น้องนะครับมา กับคุณโอได้เลยนะครับเพราะว่าการบริการได้ราคาการตกแต่งนี่ สุดยอดครับ
<laughs> ขอบคุณพี่ขุนมากค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ